ทำอะไรก็ไม่นัดแนะกันหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับเราทางช่อง Inter Dumpsing on Tour วันนี้ บ่นครับ ทำกับข้าวทำอะไรก็บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ แล้วก็มีหน้าที่นั่งเล่น นั่ง ให้กำลังใจพลางๆนู่น หน้าที่เราปั่นอืดอืดอยู่พุ่น วันน่ะหน้าที่ข่อยเป็นไงพี่น้องหน้าที่หมู่เจ้าเป็นจั่งใดคือข่อยบ่ ทำหน้าตาทำหน้าตาบ่นไรบ่นไรฮะ บ่นไร
ทำอะไรก็ได้
<laughs>
เรียกครั้งหนึ่งสองครั้งก็จะได้ยิน
เธอทำอะไร เจ้าเห็นยัง
ซั่วขนมจีน ซาวขนมจีนหน่วย ล้างผักถูกไหม
บ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
อันนี้นะ
จับมาเบิ่ง
แมงลัก
บ้านข่อยเอิ้นผักอีตู
เออ บ้านฉันเรียกแมงลัก
เอา บ้านเจ้าเอิ้นผักอีตูเออบ้านข่อยเอิ้นผักอีตูบ้านเจ้าเอิ้นแมงลัก
ถั่ว อ่า
แมงลักหม้องใดผักอีตูเด่น
อืมนั่นแหละมันอันเดียวกัน
ผักอีตรู
มันอันเดียวกัน
ได้อะไรกินบ้างเนี่ยดูดู อิหยังนี่
ตำปลา
ตำปลาเอาคืออยู่ในถุง
เออนี่เขาจะโยนเข้าป่าอยู่
เหรอ อิหยังอ่ะ
ขนมคนไทย
ข้าวปุ้น เฮ็ดหยังบาดนี่
จะเอาผักใส่ด้วยกัน
บ่
ผักมันแยกกันอยู่เลยต้องให้มันรักกัน
บ่
เดี๋ยวเห็น
โอ้ดูครับวันนั้นน่าแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ไส้กรอก มีผักแกมห้อง
นู่นหนูผักอยู่นู่น
ใส่กินได้ปะ
แม่เครียด
เราทำให้นางบ่นนะครับวันนี้ เราทำให้นางบ่น
อย่าหาเรื่อง วันนี้คุณใช้เงินเกินโจยระบาลคุณใช้เงินเกินงบนะวันนี้นะ ใช้เงินไปเท่าไหร่คุณสารภาพมา
ข่อยไฟ60 บาทหนึ่ง งบข่อยมัน55เกิน5 บาท มันสิเป็นหยัง
มา60 บาทได้ไส้กรอก40
เอามา
ส้มตำ40
ผมตำเจ้าเลยล่ะ <laughs>
ไอ้นั่นเหรอชามขนมจีนเธอ115 บาท
บ่
มันเล็ก
เอาหนึ่งกะละมังบอกเขา
เอา มีใหญ่กว่ากะละมังไหม
เนี่ย หน้าเจ้า
ไม่หักนะ
หน้าเจ้า
หน้าฉันก็ลูก ให้กินผักเยอะๆ ทำอะไรอยู่วะ
วันๆไม่มีอะไรครับ บ่นให้กัน
นี่เมนูนี้นี่
แล้วยังอีก ยังผัด
ผัดกะเพรา
กะเพรา ปลาหมึก
ปลาหมึก
เอานั่นเดี๋ยวในมือมา ในมือ
แมงจีซอน
ใส่ เออ แมงจีซอน <coughs> แมงออนซอน ผ่าไว้แล้วเหรอ ใส่ ไปเอาน้ำยาปั๊บ เจ้าเห็นน้ำยาปรับผ้านุ่มปะ จีซอน โอ้ หน้าคือเจ้าเนาะ เฮ็ดตู้สู้อยู่ นี่ เฮ็ดตู้สู้คือเจ้าคัก มันบ่นั่นวะ เราโฟกัส
มันไม่โฟกัส
โฟกัสแล้ว คือเจ้านะ เฮ็ดตู้สู้อยู่ <laughs> เธอเห็นน้ำยาปรับผ้านุ่มไหม
เห็น
อยู่ตรงไหน ไปดูดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูมาไป
ไม่ อยู่ในห้อง
มือไม่เห็น ไม่เห็น ไปดู ไปดู
ก็ย่างไปเอา
ไปดู เดิน เดินไปเลย
มันเป็นอะไรก็ทำกับข้าว จะกินไหมข้าว
เดินไป
จะกินไหมข้าว
กิน
เออ
แต่ย่างไปเบิ่งก่อน ข่อยบ่เห็น
จะกินก็เดินไปเอา จะกินก็เดินไป
บ้านเปิดน้ำใส่ แม่
ยัง
แม่นหยัง
หยังล่ะ
ไปวางโทรศัพท์ไปแม่นหยัง
เฮ็ดหยัง
ฮะ
นั่นแหละหน้าที่ของคุณ
โอ้ย ต้องสิเฮ็ดบ้าน บ่ได้ย้านเลย แต่บ่มีเสื้อผ้าใส่ซื่อ
ให้พูดไหม
ใส่เยอะหอมเยอะ ใส่น้อยหอมน้อย ไม่ใส่ไม่หอมเลย
เอาไหมล่ะ มีอยู่ 1 กิโลหอม เอาไหม มีอยู่ 1 กิโลหอมน่ะ
อะไร
หอม
โอ้ หอม ผักบัว
มีอยู่ 1 กิโล
บ้านไผเอิ้นผักบัว
เออ นั่นละ นั่นละ นั่นละ
ผักบัว ตรงจักบ่ผักบัว
หัวหอม
เอ๊ะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ลืมปิดน้ำ มันก็คือบาดนี้ไรเงินเหรอ ลืมปิดน้ำ ไม่มีคุณค่าอะไร
ไม่มี
โอ้ย บรรณาธิการโยธา ตาเอ๋ ไหนล่ะ เปิดทอดแมง สุกไปเลย ให้มันพองขึ้นก่อน โอ้ย บุญนะทอดปลาทู ทอดพริก ทอดให้ยัง พริก ทอดทำไม
กินกับขนมจีน
เบา กินขนม กินกับข้าวปุ้น
กลัวมันไม่เผ็ด
โอ้โห นี่ครับ อาหารเรา อันนี้คือต้องเอาขนมจีนยำใส่นะครับ
คลุกกับน้ำ
คลุกกับน้ำ เอาง่ายๆ ก็เทใส่แล้วก็กิน
นั่นล่ะ
กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน
บ่ได้ก็กิน แต่บ่กินเลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ นี่คืออาหารเย็นของเรา เดี๋ยวเราต้องโทรตามพี่สาวมากินข้าว แซ่บป่ะนี่
บ่ คันกลืนก็สิคาคอ กลืนก็ติดคอ
เอา บ๊ายบาย บ้องจม
คายก็ไม่ได้
บ้องเว้าหลาย บ่ต้องเว้าหลาย
ก็บอกว่า
ปิดคลิป
เออ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>